กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกคนทุกท่านนะครับผมพวกผมกับเสือแล้วก็รายการเสือโชว์รวยนะครับวันนี้เราอยู่เกม Groundhog Harvest นะฮะเป็นอีกหนึ่งเกมนะฮะจากค่าย PG นะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวเกมนี้ให้ทุกคนได้ชมกันนะครับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่ากดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปรีวิวใหม่ๆนะครับรวมไปถึงเป็นกำลังและแรงใจให้ผมด้วยนะครับในการรีวิวเกมออกมาให้ชมกันนะครับโอเคนะฮะอันดับแรกขออนุญาตเข้าเกมก่อนนะจ้านะครับวันนี้ผมมีทุนที่ 1,000 บาทนะครับพกมา 1,000 เท่านั้นเองนะฮะเดี๋ยวมาชมกันว่าวันนี้จะได้กำไรไปเท่าไหร่โอ้โหมาถึงก็จะอะไรเนี่ยมันคืออะไรอ๋อ one more นะครับขาดอีกหนึ่งตัวนะครับเหมือนจะเข้าฟรีเกมนะ แต่ไม่เป็นไรนะครับไม่เข้าไม่เป็นไรนะจ๊ะโอเคไปกันต่อนะครับเอาขาดอีกตัวนึงเหมือนกันนะฮะ โอ้โหเหมือนการเข้ารางวัลแต่รอบมันเพิ่มตัวคูณขึ้นนะครับ ในครั้งนั้นด้วยนะฮะอ๋อเข้ารางวัลติดต่อกันก็เพิ่มตัวคูณให้ด้วยนะ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็จะเป็น Y เป็น Y แบบวิ่งได้นะฮะสุ่มเหรออารมณ์แบบแรนดอมเหรอฮะว่า Y จะเข้าจุดไหนนะครับเป็นสุ่ม Y นั่นเองนะฮะ โอเคนะฮะ Y เป็นแบบ Y random นะฮะ Y สุ่มนะฮะถ้ามันวิ่งไปตรงไหนก็ประมาณนั้นนะประมาณนี้นะฮะเห็นไหมสุ่มให้รางวัลนะฮะ อ๋อแล้วก็เท่าที่ผมดูในการจ่ายรางวัลเขานะฮะ จ่ายรางวัลเขาเนี่ยมีตั้งแต่5ไปจนถึง25เลยนะฮะการให้รางวัลนะฮะ แล้วก็ตัวที่ให้รางวัลเยอะที่สุดเนี่ยจะเป็นพริกหยวกสีแดงๆนะฮะ รองลงมาก็จะเป็นแครอทนะครับเป็นองุ่นเป็นข้าวโพดนะฮะ เป็นแอปเปิลนะฮะแล้วก็เป็นมันฝรั่งนะครับแล้วก็ตามด้วยอะไรวะกระเทียมป่ะนะฮะกระเทียมหรือมันอะไรสักอย่างนะฮะ ประมาณนี้นะครับในตัวเกม เกมนี้นะครับ Y เท่าที่เห็นนะครับเมื่อสักครู่นี้ Y 3 ตัวนะครับถ้า Y มันโผล่เข้ามา3ตัวเมื่อไหร่เนี่ยก็สามารถเข้า ฟรีเกมได้เลยนะฮะ ตารางเขาเยอะดีนะฮะ ตารางเขาเยอะดี ผมเบ็ดเริ่มต้นที่20 บาทนะครับท่านผู้ชม มาดูกันซิว่าเกมนี้จากค่าย PG เนี่ย จะทำกำไร ให้เรางามไหมนะฮะ แล้วก็ถ้าหากใครที่กำลังมองหานะครับ เว็บเล่นอยู่นะครับมองหา เว็บเกมดีๆเล่นอยู่มีเกมเยอะแยะมากมายนะฮะก็ สามารถ คลิกเข้ามาที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์กับผมได้นะฮะหรือว่าจะแอดไลน์เข้ามาที่ @641ppr ใช่ไหม pprwz นะครับ @641 นะครับแอดไลน์เข้ามาที่ @641pprwz นะฮะประมาณนี้นะครับอยู่มุม ล่างซ้ายมือนะฮะ ในช่วงนี้มีโปรโมชั่นใหม่นะครับมีโปรโมชั่นเยอะเลยนะท่านผู้ชมนะครับ ที่เห็นมานะครับโปรโมชั่นสมาชิกใหม่นะครับฝาก300รับ400นะครับฝาก300รับ400นะครับไม่มีอั้นแทงไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับถอนได้เล่นได้เอาไปเลยนะฮะโอ้โหสุดยอดนะฮะ ตอนนี้ยังเงียบๆอยู่นะฮะตอนนี้จาก 1,000 ผมเหลืออยู่ประมาณ 670.32 สตางค์นะฮะ โอ้โหให้เบาอยู่นะ คูณ2ยังไม่เข้านะฮะไม่เข้ารางวัลก็ วิ่งต่อไปนะครับหมุนต่อไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็ผมเจอมานะครับสำหรับทางด้านเว็บไซต์ที่ผมแนะนำไปเนี่ยนะครับถ้าใครที่สนอกสนใจนะครับอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับผมจะปักหมุดไว้ให้ทุกๆคลิปเลยนะครับช่วงนี้เขามีสำหรับเอาใจคอหวยท่านผู้ชมนะเอาจะเข้าไหมนะฮะ มันจะเข้าฟรีเกมนะครับเดี๋ยวผมพูดไปด้วยก็แล้วกันนะครับเอาใจคอหวยนะฮะ สำหรับในการเข้าสมัครใช่ไหมมันก็จะมียูทใช่ไหมแล้วยูทนู่นนี่นั่นก็ตามกันไปนะครับยูทนั่นนี่นู่นยูทนู่นนี่นั่นนะครับยูท1ถึงอะไรก็ตามแต่นะฮะ เขาเอาเลข2ตัวหลังครับ สมมุติว่างวดเมื่อกี้เนี่ยมันออกเท่าไหร่วะนะครับผมตั้งขึ้นมาก็แล้วกันนะครับมันออกสมมุติว่ามันออก70นะครับถ้าหากเลขหลังท่านเป็น70เนี่ยท่านรับไปเลย 5,000 นะฮะเอาใจคอหวยนะครับโดยที่ท่านไม่ต้องซื้อเลยนะครับท่านลุ้นแค่ว่าหวยมันจะออกตามยูท่านไหมนะครับเอาไปเลย 5,000 ในวันที่1ถึงวันที่16นะฮะโอ้โห แบบไม่ต้องซื้อลุ้นเฉยๆว่าให้เลขมันออกตาม2ตัวหลังเราอ่ะ นะฮะ ให้เลขมันออกตามยุทธเรานี่คือได้ไปเลยนะครับเอา2ตัวนะไม่ได้เอา3ตัวเลยนะครับเอาแค่2ตัวนะครับซึ่งมันมีโอกาสที่จะได้แน่ๆนะฮะ เหมือนจะเข้าฟรีเกมท่านผู้ชม นะเหมือนจะเข้าฟรีเกมนะฮะแต่ก็ไม่เข้าไอ้ ป้าเอ้ยนะฮะ เข้าฟรีเกมโอ้โหผ่านมาประมาณ5นาทีกว่าแล้วนะเนี่ยนะฮะ ตอนนี้ยังเงียบๆอยู่นะฮะ ใครที่สนอกสนใจนะครับลิงก์ใต้คอมเมนต์ผมปักหมุดไว้ให้นะครับสามารถเข้าไปดูได้นะครับหรือว่าไปติดตามเกมใหม่ๆได้ที่ลิงก์นั้นเช่นกันนะครับเวลาผมลงคลิปใหม่ๆนะครับท่านจะได้ไม่พลาด ในการ ดูคลิปนะครับตัวรีวิวเกมว่าเกมนี้รูปแบบไหนนะครับบางทีบางคนอาจจะไม่กล้าเล่นนะครับให้ผมเล่นให้ดูก่อนก็ได้นะครับว่าตัวเกมรูปแบบเกมเป็นยังไงนะฮะรูปแบบเกมการแจกเนี่ยจะเซอร์ไพรส์เรามากน้อยแค่ไหนหรือว่าจะเกินหรือว่าจะให้ไม่ให้เนี่ยมาชมผมก่อนนะครับเกมไหนน่าจะว้าวก็ค่อยเข้าไปเล่นนะฮะ เหมือนการเข้าฟรีเกมเขาเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเนี่ยตั้งแต่วินาทีแรกที่ผมเข้าเหมือนกันมันจะเข้าไงแต่ว่าตอนนี้มันก็ยังไม่เข้านะฮะ โอ้โหเล่นตัวเหลือเกินนะฮะเล่นตัวเหลือเกินนะฮะ เข้ารางวัลแต่ละรอบนะครับถ้าเข้าต่อเนื่องตัวคูณก็จะขยับขึ้นไป เรื่อยๆนะครับ เข้าไหมนะฮะแต่สุดท้ายก็เหมือนจะไม่เข้านะฮะ ตอนนี้นี่คือแบบมาจนผมจะไม่ลุ้นเลยอ่ะเอาจริงๆนะฮะ ผมมาผมก็ไม่ได้ลุ้นละเพราะว่ามันเหมือนมันจะเข้าแต่มันก็ไม่เข้าให้ผมสักทีนะครับซึ่งเกมนี้ค่อนข้างที่จะเข้าฟรีเกม ถ้าบอกว่ายากไหมผมก็ตอบไปเต็มปากเลยว่ายากนะครับแต่ว่า ถ้าหากมันเข้าล่ะนะฮะถ้าหากมันเข้าเนี่ย ผมก็จะรอดูเหมือนกันว่า มันเข้าแล้วเนี่ย สมกับ รอคอยไหมนะฮะสมกับที่รอคอยไหมถ้าหากเข้ายากๆเนี่ยมันน่าจะแจกให้เยอะนะ อันนี้ในส่วนตัวที่ผมคิดนะน่าจะแจกให้เยอะนะครับเดี๋ยววันนี้ ถ้าไม่เข้าผมไม่จบรีวิวนะฮะ มาชมกันเลยนะครับเดี๋ยวเล่นให้ดูเลยนะเอาจนเข้าแหละนะฮะจากนาทีแรกตอนนี้ไป7นาทีจะเข้า8นาทีแล้วยังไม่เข้าอ่ะคิดดู นะ แล้วถ้าหากเข้ามันจะให้เยอะไหมอันนี้รอชมเลยนะฮะ รอชมเลยนะครับเหลือตัวสุดท้ายครับท่านผู้ชมนะฮะ ตอนนี้เข้ารางวัลนะครับปรับเป็นคูณ3นะฮะดูว่าจะเข้ารางวัลอีกไหมนะครับตัวคูณรางวัลขึ้นเรื่อยๆนะครับตามรางวัลที่ได้โอ้โหมันฝรั่งเรียบร้อยนะครับปรับเป็นคูณ4ขาดอีกแค่ตัวเดียวนะครับ Y ตัวเดียว one more นะครับ Apple เข้าครับ Apple เขียวเข้านะฮะตอนนี้ขยับเป็นคูณ5นะครับมึงจะลงมาก็ลงมาเถอะนะฮะลงเข้ายากเหลือเกินนะครับ ตั้งแต่ตอนนั้นถึงตอนนี้เนี่ยผมได้122บาทนะ <laughs> โอ้ยน่าเกลียดเหลือเกินนะฮะ เข้าเถอะนะ มึงจึ๊กจักจึ๊กจักอ่ะมึงเล่นตัวเหลือเกินอ่ะ พริกหยวกเข้านะครับพริกหยวกให้เยอะที่สุดนะ พริกหยวกให้เยอะสุดเลยนะฮะ ในการให้รางวัลนะ โอ้โหนานมากเลยอะยังไม่เข้าป่านนี้ยังไม่เข้าอ่ะ คิดดูซินะ น้อยครั้งนะฮะที่ผมจะเล่นสล็อตจนถึง ช่วงเวลาประมาณ9นาทีเกือบ10นาทีคือน้อยครั้งมากนะฮะ ถือว่าแบบโอ้โหเกมนี้ค่อนข้างที่จะเข้ารางวัลแต่ช้านะฮะแต่ผมก็จะรอการเข้าฟรีเกมของเขานะว่ามันจะสมเหตุสมผลไหมกับสิ่งที่ ผมรอณตอนนี้นะฮะ ถ้าเกมนี้ไม่รุ่งนะฮะ เกมนี้ไม่รุ่งผมก็จะบอกเลยว่าเกมนี้ไม่รุ่งนะฮะไม่ควรเข้าไปเล่นเลยนะครับแต่ถ้าหากรุ่งเดี๋ยวผมจะแนะนำให้นะครับสำหรับเกมนี้ วันนี้ยิ่งพกทุนมาน้อยเหลือเกินสิวันนี้พกมาแค่ 1,000 บาทในปกตินี่ไม่ต่ำกว่า 2-3,000 นะบางคลิปผมพกมา 5,000 นะฮะแต่ว่าผมจะเบ็ดสูงหน่อยนะฮะ อ้าวเรียบร้อยเอาปรบมือพี่น้องก็ปรบมือ โอ้โหเข้าจนได้นะฮะ ฟรี8สปินนะฮะโอเคนะครับขอให้แบบดีๆเถอะนะฮะนาทีที่9จะเข้านาทีที่10แล้วนะฮะโอ้โหมาถึงแตก คูณ2เข้ามาโอ้โหโบ๊ะบะเหลือเกิน โบ๊ะบะเหลือเกินนะฮะ โอ้โหเหมือนกันครับการเข้ารางวัลแต่รอบก็จะเพิ่มตัวคูณให้เราอยู่ตลอดเรื่อยๆนะครับส่วน Y ก็จะล็อกไว้3ตัวเลยในการเข้าฟรีเกมนะครับซึ่งถือว่าค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะฮะ เพราะว่าการเข้ารางวัลก็จะมีค่อนข้างสูงขึ้นนะฮะเห็นไหม ข้าวโพดนะฮะข้าวโพดอ่อนนะฮะอ่อนไม่อ่อนไม่รู้นะฮะแต่ที่รู้คือตอนนี้นี่เข้าคูณ9แล้วนะครับเข้าคูณ10เรียบร้อยนะครับขึ้นไป11นะฮะขึ้นไป12แล้วนะครับ ดึงไม่อยู่แล้วนะฮะตอนนี้ โอ้โหบิ๊กวินนะฮะ มาดูซิสมเหตุสมผลไหมวันนี้นะครับ ผมจะรีวิวแค่จบนี่ก็พอนะครับ ถ้าได้กำไรสัก1,000ก็ถือว่าโอเคแหละนะก็ถือว่าไม่น่าเกลียดแล้วก็ถือว่าเขาก็ให้อยู่นะฮะ แต่ถ้าได้ไม่ถึง1,000เนี่ยก็เราก็ไม่ต้องไปเสียเวลาเล่นนะครับสำหรับเกมนี้นะ เรามาลุ้นกันนะครับว่าการเข้าฟรีเกมนะครับผมไม่จบแค่ฟรีเกมนี้เท่านั้นนะครับรู้สึกว่าเวลาจะนานเหลือเกินนะฮะ ได้คือได้ครับไม่ได้คือไม่เล่นนะฮะ ได้คือได้ไม่ได้คือไม่ได้นะฮะรีวิวตรงๆเลยทีเดียวนะฮะ นะครับคูณ15นะฮะ มันฝรั่งนะฮะมันฝรั่งรู้สึกว่าจะลองจากตัวที่น้อยสุดเลยนะ มันเป็นมันแก้วหรือเปล่าวะหรือมันเป็นกระเทียมวะผมว่ามันเป็นมันแก้วแหละเป็นผลไม้เนาะ มันแก้วนะครับมันแก้วนี่น้อยสุดนะฮะมันแก้วน้อยสุดนะฮะรองลงมาจากการน้อยสุดคือมันฝรั่งแอปเปิลเขียวนะฮะสูงสุดจะเป็นพริกหยวกแครอทนะครับองุ่นแล้วก็ข้าวโพดนะโอ้โห ผมได้คูณเพิ่มนะผู้ชมนะครับเป็นคูณ2เอ้ยไม่ใช่ผมได้หมุนเพิ่มนะฮะ เป็นหมุน2นะฮะ โอ้โหตอนนี้คูณ21แล้วโอ้โหอะไรเข้าก็ big win หมดอะตอนนี้นะครับตัวคูณทั้ง21นะหมุนไปเลยนะวิ่งไปวิ่งไปนะถือว่าได้เยอะอยู่นะ644 บาทนะฮะเหลืออีก2หมุนนะ จะเข้าอีกไหมนะอีกหมุนเดียวเข้าเถอะเข้าเถอะ เข้าอีกไหม โอ้ไม่โบ๊ะบะแล้วนะครับหมดการหมุนนะฮะหมุนทั้งหมดน่าจะประมาณกี่รอบวะ10 รอบนะฮะ8 รอบจากเดิมนะครับเพิ่มอีก2หมุนนะครับ 3,300 กับอีก2 บาทนะฮะ 3,300 กับอีก2 บาทก็โอเคนะครับพกมา 1,000 บาทนะฮะ ได้กำไรประมาณ 2,800 บาทนะฮะเกมนี้ก็น่าเล่นอยู่นะครับช้าไปหน่อยนะครับกว่าจะได้รางวัลแต่ก็ถือว่าเล่นเกมละกันเล่นเกมสนุกไปด้วยแล้วก็ได้เงินใช้ด้วยนะครับใครที่อยากเล่นเกมนี้นะครับถ้าถามว่าผมแนะนำไหมผมก็แนะนำอยู่เกมไหนที่มันทำเงินได้ก็แนะนำนะครับGroundhog Harvest นะครับเป็นอีกหนึ่งเกมจากค่าย PG นะครับใครที่สนอกสนใจอยากจะเล่นนะฮะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ช่องทางการเข้าเล่นให้ที่ใต้คอมเมนต์เนี่ยปักหมุดให้นะครับพรุ่งนี้ผมจะมารีวิวเกมไหนก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมทุกคนนะครับวันนี้ขอให้ทุกคนปังๆก็แล้วกันนะครับสวัสดีครับ